เอ๊ะวันนี้ต้องโทรตามเด็กนักเรียนสักหน่อย ธีรเดชไม่มาพบกลุ่มครั้งที่แล้ว ครูเป็นห่วงว่าจะ เรียนตามเพื่อนไม่ทัน ฮัลโหลธีรเดช ธีรเดชทำอะไรอยู่ ฮะ ขายของอยู่ตลาดนัด เราไม่มาพบกลุ่มเลย ครูเป็นห่วงนะ ว่าเราอ่ะจะเรียนตามเพื่อนไม่ทัน เราไม่มาร่วมเลยเนี่ย ตอนบ่ายมาได้ไหม ขายเย็นๆเลยเหรอ อืม ครูต้องหาวิธีแก้ไขปัญหา ไม่มีเวลาพบกลุ่มของเธอนะ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดครูมีวิธีแก้ไขยังไง แล้วครูจะโทรไปนะ รับโทรศัพท์ครูด้วยล่ะ โอเค อ่ะพี่เดียวให้สวัสดี
เป็นยังไงมานพสวัสดีค่ะ
ผมมีปัญหาครับ เด็กไม่มีเวลาพบกลุ่มทำงานทั้งวันเลย
โอ้ยมานพไม่ต้องเครียดแล้ว ตอนนี้กศนของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันดีๆ
ฮะ
เยอะแยะนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้นักศึกษากศนอำเภอด่านมะขามเตี้ยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการไม่มีเวลามาพบกลุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันดีๆ ให้กับนักศึกษาของเรานะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะก็นักศึกษาสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักศึกษาได้นะคะ เข้าไปดูนักศึกษาที่คาดว่าจะจบได้นะคะ แล้วก็สามารถไปดูผลการเรียนของนักศึกษาเองนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือให้นักศึกษาเข้าไปที่ Play Store และโหลดด่าน Learning App นี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูแอปนี้ได้เลยค่ะ
เสยโย มีทางออกให้นักเรียนแล้ว
เรียนรู้ได้ทุกที่ เรียนรู้ได้ทุกเวลา กับ กศน.